ค่ะสำหรับรายการสารคดีเรื่องคนละไม้คนละมือการจัดการการตลาดที่ด่านช้าง และรายการทุ่งแสงตะวันตอนส่งผักส่งใจ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเรื่องของวิชาการเชื่อมโยงผู้บริโภคสำหรับผู้ ผลิตที่อยู่ในชุมชนเกษตร แล้วก็ผู้บริโภคที่อยู่ในชุมชนเมืองว่าทั้งสองส่วนเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงประสานงานซึ่งกันและกันยังไงในการส่งผลผลิตจากเกษตรกรมือเกษตรกรไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ซึ่งเรื่องราวดีๆจากทั้งสองกรณีตัวอย่างเนี่ยก็น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้กลุ่มได้มาพัฒนาเรื่องของระบบการเชื่อมโยงของกลุ่มต่อไปค่ะ